สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่ในช่องคนเมืองFishing แล้ว
บายะ
ไอ้
ด้วยเซียวสวัสดีครับ
หน่วยซิล นะครับนี่
เอเนจีมันมาเลย
วันนี้เราจะไปทำอะไรนะพัน
ไปโลหาจอมปลาน้ำเหมียงครับ
นี่
จอมปลาน้ำเหมียงก็ถือว่าฟอร์มเสียนนะวันนี้นะ
ฟอร์มเซียนเนาะ
บอกเลย อุปสรรคต่างหน้าผมบอกว่ามีอย่างห้องแต่ก็บอกเลยว่า บันเทิงแน่นะ
เนี่ย
ป้าอย่างติกินได้ให้เอาหมด
โอ้ ครับพันเบสครับผม
ถูกยัง สวัสดีครับ
เนี่ย
ไปสำรวจพื้นที่มาแล้ว
ไอ้ยาสำรวจทีมละ
คาถาอยู่
พระทายว่า
อันนี้ทีม
อย่างน้อยเขาก็มีน้องไม่แล้ว
อันนี้นะ
น้องไม่อะไร
แผ่นสอง
เป็นสอง
เฮ้ย ห้องก็จะหาอุปกรณ์แปลงเบ็ดกันเนาะ
อุปกรณ์แสงเด็ดนี่ว่ะ แสงปัดแล้วนี่
แหปัดนี่
ใครไม่รู้แต่ผมจะเอา
ไม่ได้ปัดแม่เอ้าแต่พอกินแน่ๆนะเพราะเมียมันละเขาปัดไว้แล้ว
เนี่ย
ปัดคืออะไรครับ
ไปปุ๊บ
ปัดก็คือ เอามีดฟัน หรือว่าอะไรไม่รู้ครับ
เอา
ลิดกิ่งนะครับ
ลิดกิ่งคือละ ละกิ่งละกิ่ง
ล้อกิ่ง ตอนนี้ก็พานเบ็ดก็ได้ป้าละ พานไอ้กับน้องโล ส่วนตัวผมนี่ก็ ยังไม่หูเดียว
ขอที่หลัง
เอาพานเบ็ดนี่เรียกแนวนี้ครับเป็นกันแบบแนวนี้ถ้าเขาจะเรียกปลายไม่เบ็ดอ่ะ
ไปอ่อนๆครับ
อ่อนก็ เน้นแอค
แต่ผมจะเรียกเอาเป็นไม่แห้งดีกว่าเบา
เบา
เป็นยังบอกไม่ดีป่ะไฟออนเนี่ย
ฮักไง
ไม่ดิบผมว่าเหมือน
ผมก็ยังไม่สุด
คือไข่สุดมัน
ต้องนับวังคอแบบ ป้องหมาป้องแขน
ข้อหมัน นั่นแหละ
มันจะมีฮัน
มันเป็นเคล็ดลับปะ
มันเป็นเคล็ดลับจาก ผู้ปีมันบอกมา
พี่หากิน ที่หายแล้ว
ว่าสมัยแกก่อนแกบวช
ก่อนแกบวช
แกเขียนให้นายเขียนให้ นี่ประวัติกันเก่า
ตามพระในครับ
นี่อันนี้เป็นสูตรของผม จะเข้ามาหกหน่อย โชว์นับป้องกันนับป้องกัน
นั่นน่ะนั่นน่ะ
หมันแขนหมัน แขนหมันแขนหมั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 น โอ้
โห
อะไร
นี่ครับ
ลิดคืออะไรครับ
ฮะ
ลิดคืออะไรครับ
ลิดคือเลาะกิ่งครับ ลิดกิ่งก็คือเลาะกิ่ง
ไปครับผม
ครับ คนเมืองFishing หาคันเบ็ดนะ
มันบ่ใจยาก
บ่อยเงี้ย
แต่ถ้าคนเมืองFishing นี่มินอันนี้ก็ มี สูตรด้วย
อ๋อสูตรของผมนะครับสูตรสายตัวเนาะ ไปแบบ หน่อย
นี่ไปตรงเหรอ
แต่อาจจะแอคชั่นน่าจะแบบ
นี่ดีดี
ได้ครับ
หมดเรียกหลิวเลยนี่
เอ้าโอ้ดับคนเมืองFishingครับ
มีจื่อเบ็ดหลังนี่ มีจื่อ
นี่กะ
จื่อ
เบลโล
เบลโล ของ ไอเบ็ดเนาะ
จินดามณี
จินดามณี เจ้า
จื่อว่าธรรมดา
กันผมนี่ยี่ห้อขิงนะเว้ย
เน้นเบ็ดแข็งครับ
โอเค อุปกรณ์ในการตกปลาวันนี้มีอะไรบ้างครับ
เอาเดี๋ยว
ท่านผู้ชมและท่านผู้ดู ผมอยากจะถามคุณว่ามีอะไรบ้าง
มีกระชัง
มีโอเคครับ
ตะกัวครับ
ตะกัวพ่อ
เอ็นครับ
ฮ่ายะ
ตะขอมาไหม ตะขอครับ
นี่ขึ้นสายแล้วมั้งพี่
ขึ้นสายแล้ว
ขึ้นสายขึ้นสายนี่ใช้เบ็ดกันมั้ง
ก็จะเป็นทุ่นมัดแต่ตัวครับ ผมมีการปั๊มแล้ว
อยู่เลย
ดอกเดียวรู้เรื่อง นี่ก็ตะขอครับ ตะขอที่ผมใช้03ครับผม ตูแบน ครับตอนนี้ก็ได้แล้วครับการเซฟทุนของผมนี่ มันจะประมาณนี้
คนเมืองFishingนะ
ผ่าน2 ผ่านครับผมนำไปละ
อยู่กรุงเทพแค่กินเหล้าอย่างเดียวก็ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องมาตกระกำลำบากแบบนี้ด้วยโอ้ยเฮ้ย ขาบงู คาดว่าน่าจะเป็นงูสิง
ไม่ห้อง
เอาไว้เดี๋ยว เป็นไฟนี่ มันโคตรเลย นี่เป็นอะไรไหม มาเลย
ครับหมาย
ไปสวยมาสวย
ไปเลยพันหมายแรกอะ
หมายแรกนี่เลย
แรกมาแล้วมั้ง
แรกมาเลยเหยื่อติดใจครับผม
ขี้คู่
ไส้เดือนดำครับ
ไส้เดือนดำ ไส้เดือนแต่งผมแล้ว เกี่ยวไส้เดือนครับ
นะครับ ระวังล้อเขาเอ้ยยะเอ้ยยะ ป้าถ้าเปิดกล้องจับพอดีหรอ แต้มแรกก็เลย
แต้มแรกแหกมาแล้วครับ
มันไปนะครับปลาปกเนาะ มันก็
ปลาขาวหน่อยมันห้องไปยัง
เอา ไม่ปลาปก
ปลาพก
ตามต่อครับ
อ้าวธรรมดาบ่ธรรมดา
เอ้า มีตัวอีกแล้วครับโอ้ ไปเปลี่ยนกรมประมงเห็นละ
ปล่อยปลานะ
โอ้สะดุ้งหมดกันเลยกาแฟน่ะ เห็นไหมกันย่างว่าไก่เนาะ คุณซิกว่าส้มปากส้มคออะไรเนี่ย ลูกข้างหัววัดไหม นี่นี่เนาะ
ไปทางนั้นมาขาว
จงน้ำจิ้ม ต้องห่วงผมมี
นี่
ลูกบ้านมั้ยเหรอเรียน ส้มปากเลย อุ้ย ยี่ไปอยู่
อยู่
แต่ผมกินเองนะจ๊ะ ฮะขอชิมลูก
ห้องน้ำกลางป่าครับผม โอ้ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ไม่ได้ดูครับได้ปรากฏเฉยครับผม <laughs> พันปลดให้หน่อยดิ
สองแต้ม
เฮ้ยได้ปรากฏได้ปรากฏหมานครับยังหมานคือเก่าครับผม
มาเลย
ปลด
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
มินิป๊อปเปอร์
นี่ เอาไปครับวัตถุดิบ
ทุสุ
อ๋อ <laughs> ปรากฏน้อย
นั่นเลยเฮ้ยกดหน่อยกดหน่อย
ปล่อยไปก่อน
ป่าเถอะ
โอ้
หุย
อุ้ย
หุย
ปลาดุกว้ายชาดเด็ดปลาดุกครับผม <laughs> เห็นนี่
ดุก เฮ้ยกิปเปอร์น่ะ โอเค
นั่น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 ปลาโป๊กขาว
มาละมาละมาละ นี่เบ็ดขิงแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ฟ้าฝนกลับมาแล้วครับ
งานเข้าครับ
งานเข้าครับผม
ไอ้เหลวไอ้เหลว
ให้แล้วให้แล้ว ครับผลงานวันนี้ครับ
แต่กระเพาะได้ผลงานอยู่
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โห
มีผลอยู่
ธรรมดานะครับ
มี ปลาดุกปลากด
ปลากดปลาสเด็ด
ปลาขาวหน่อย มีปูด้วย
ปูด้วย
เราอยู่ในกระเพราแล้วครับวันนี้
<laughs>
นี่นี่นี่
นี่
นี่ แผ่นสอง
แผ่นสอง
ไป ขอใหญ่กลับก่อนนะครับผลมาบุญนะ
ครับก็ห้ามลืมนะครับฝากกดติดตามจองคนเมืองFishingนะครับและก็ไอ้หน่วยซิวนะครับ ไว้โอกาสหน้าครับที่พอจะไปตั้งแต่ต่อไว้ให้ท่านผู้ชม ติดตามรับชมตอนต่อไป วันนี้พวกผม3คนก็ขอลาตัวอีก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
พี่ฝนจะมาแล้วลูก
วิ่ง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  พักกันหน่อย